ครับ
ได้5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วโอ้อีกหลายปีเลยเสร็จแล้วเหรอครับนี่ โอ้เร็วดีเนาะ สวัสดีครับทุกท่านครับ นะสวัสดีทุกท่านด้วยครับกับ YouTube ครูจัดให้ฟรีสไตล์ทางช่อง YouTube ครับก็ เช้านี้ครับเดินทางนะครับพาคุณแม่บ้านไปต่อใบขับขี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันว่าต่อใบขับขี่ช่วงเนี่ยถ่ายทำวันที่ 9 เมษายน 2568 นะฮะใช้เอกสารอะไรบ้าง จากใบขับขี่ชั่วคราว 2 ปีเนาะนะตั้งแต่คุณแม่บ้านไปทำมาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าชั่วคราว 2 ปี แล้วก็จะขึ้นไปเป็น 5 ปีนะครับนะ5 ปีแน่ๆแหละที่ผมเคยไปต่อสมัยก่อนจะมีใบรับรองแพทย์1ใบนะครับแต่ปีนี้ 68 จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเอกสารรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงบ้าง นะแต่เราก็จองคิวทางแอป L อะไรนะ ทางแอปนั่นแหละ L ของกรมการขนส่งครับเรียบร้อยสีชมพูนะครับ เรียบร้อยแต่ก็ไปดูหน้างานซินะครับ วันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับก็เดินทางกัน 7:28 นาทีออกจากบ้านนะครับ ก็ไปที่ ขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สาขาสุวรรณภูมินะครับนะเพราะว่าใกล้บ้านเราที่สุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการ ต่อแบบขี่ว่ามีเอกสารอะไรบ้างยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วก็ไป ดูกันครับวันนี้ไปครับเดินทาง ครับตอนนี้ก็เดินทางออกจากอำเภอเกษตรวิสัยแล้วครับ ผมมุ่งหน้าสู่อำเภอสุวรรณภูมิครับ อันนี้ก็จะเป็น สนับสนุนลองปั๊มใหม่หน่อยปั๊มพีทีนะครับ ของ เรียกว่าอะไรอ่ะพันไทยล่ะลองดูก็เข้มข้นดีครับไปเดินทางกัน ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับนะขนส่ง สำนักงานขนส่ง ร้อยเอ็ดสาขาสุวรรณภูมิครับพี่น้องนะฮะเดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไป ติดต่อสอบถามดูครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับตอนนี้แม่บ้านก็ เดินทาง ตอนนี้ 8:14 นาทีนะครับแต่ยังไม่เปิดนะครับ <laughs> แต่ก็มีคนมารอแล้วนะไม่รู้จะได้คิวไหนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะได้คิวไหนต่อไปอย่างไร ไป ตอนนี้ก็ มีเจ้าหน้าที่มารอแล้วนะครับแต่ก็แม่บ้านเดินไปดูก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปติดตามนะจ๊ะ เราต้องกดบัตรคิวอีกต่างหาก กดไม่ในที่ <laughs> ได้ดีไหน 27แล้วเขาถามอยู่บ่ เพื่อนไอ้เพื่อนอันนี้อยู่บ่เพื่อนถามอบรมยัง ก็ไม่ได้ถามเลย ตอนนี้เรียกถึง DC แล้วนะครับ นะครับตอนนี้ D4 ก็ของเรา D7 รออีกหน่อยครับ ครับ
ได้5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วโอ้อีกหลายปีเลยเสร็จแล้วเหรอครับนี่ โอ้เร็วดีเนาะ9:07เองครับเดี๋ยวเราไปถามคุณแม่บ้านว่าเขาใช้อะไรบ้าง นะครับทุกวันนี้ ยังเป็นยังไงอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปถามกันครับไป ว้าว ได้มาแล้วครับใบขับขี่แม่บ้าน5 ปีนะครับนี่ก็จะได้เดินทาง สะดวกสบายครับผม เดี๋ยวปิดคลิปถามหน่อย เอกสาร มีอะไรบ้างครับคุณแม่บ้านครับ
มีบัตรประชาชนตัวจริงใบขับขี่หนังสือรับรองแพทย์
อ๋อหนังสือรับรองแพทย์แล้วก็ใบสมัครมาเอาที่นี่เนาะ
ใช่
กดบัตรคิวที่นี่เลยส่วนเอกสารที่เราเตรียมมาเป็นสำเนาไม่ได้ใช้นะครับทุกวันนี้ก็บัตรประชาชนเป็นหลักแล้วก็ใบขับขี่เก่าเดิมนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ
505 บาทค่ะ
505 บาทแสดงว่าปีละ100ค่าธรรมเนียม5 บาทเนาะ
ใช่
การสอบมีไงบ้างการปฏิบัติมีอะไรบ้าง
ก็ไม่ยาก
มีอะไรบ้างการปฏิบัติ
มีดูสี
ดูสีนี่ทุกวันนี้ทำไงต้องก้มดูมันเมื่อก่อนไหม
ดูสีที่ปุ่มแล้วก็ก
อ๋อเหมือน
ดให้ตรง
เป็นจอยสติ๊กเหรอ
ใช่เหมือน
โอ้โหกดปุ่มเป็นจอยเลยครับเหมือนเกมเลย
เล่นเกม 9 ครั้ง
กะฮะกด9 ครั้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ถามสีซ้ำๆสี
แม่นแล้วแต่ว่ามันจะขึ้นอะไรมาก็กด
ไม่มันส่วนใหญ่เป็นสีอะไรแดงเหลืองเขียวแค่นี้เหรอ
มันสุ่ม ใช่ก็สีหลักไฟจราจรนะ
มี อ๋อมี3 สีแค่นั้นเองเหมือนเดิมสมัยก่อนเลยแล้วมีอะไรอีกตัวเราด่านต่อมา
แล้วก็มาเหยียบเบรก
เหยียบเบรก
อืม
เหยียบเบรกนี่ถนัด
เหยียบ เหยียบเบรก <laughs> ใช่
แล้วก็อะไรนะไอ้เสาๆนะ
แล้วก็ดึงเสาแค่นั้นแหละ
ต้องดึงไหมทุกวันเนี่ย
ดึงดึงแบบ
ต้องใช้มือดึงเหรอ
ใช้ ใช้จอยดึง
อ๋อเป็นจอยสติ๊กอีกแล้วเห็นไหมมันทันสมัยมากเลยต้องแบบกดกดกดเอานะ
ใช้จอย
การทดสอบตัวนี้จะทดสอบ3ครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือ2ครั้งครับ
3 ครั้งแต่ให้ได้ผ่าน2
ต้องผ่าน
ใน 3
อ๋อต้องผ่าน2ใน3โอเคขอบคุณครับวันนี้ก็เร็วมากแต่สำคัญสุดคือต้องอบรมมาให้เรียบร้อย
อบรมออนไลน์มาก่อน
ถ้าไม่เรียบร้อยแล้วมันจะเสียเวลาเพราะว่าเราจะต้องไปหาที่อบรมมาเพราะว่าที่นี่เขามาต่อได้เลยไม่ต้องมาอบรมเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนต้องมานั่งอบรมอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้อบรมออนไลน์มาเลยนะครับเข้า Google อบรมได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อนเนาะ ได้ใบขับขี่แล้ว
โอเค ได้แล้วค่ะ
ได้เร็วมาก
5 ปีค่ะ
ไม่ถึงชั่วโมงเลยไอชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงจริงเพราะว่าเรามาเอาคิวแต่เช้า ต้องมาแต่เช้าเด้อเหมือนว่าเรียนอยู่มันจะได้คิวที่20 30เหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะคุณแม่บ้านได้คิวที่7นะถือว่าเร็วเนาะ
ใช่เสร็จเร็วค่ะ
เสร็จเร็ว
ถ้าสอบผ่านเสร็จเร็ว
นะถ้าสอบผ่านจะเสร็จเร็วถ้าไม่ผ่านแล้วเมื่อกี้มีไหม
มี
ต้องทำไงเข้าไปผ่าน
เขาก็ให้สอบใหม่ค่ะ
ต้องไปรอคิวอีกไหม
ใช่รอคิวสอบใหม่
อันนั้นไงดังนั้นนะสายตาต้องดีมาก่อนแต่ถ้าแก่มากก็ยังว่าแหละเนาะคนเราอ่ะ
อืม
มันก็เสื่อมตามกาลเวลาดังนั้นก็ <laughs> ดูแลตัวเองแล้วก็พยายามสอบให้ผ่านโอเคครับไม่มีอะไรครับกับคลิปนี้ ก็มาเล่นพาคุณแม่บ้านมาทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่ครับโอเคแค่นี้แหละครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ ครับพอดีเอาจักรยานใส่ท้ายรถเก๋งมาด้วยก็เลยเอาไปซ่อมไว้นะครับ เขานัดอีกประมาณ1ชั่วโมงครับก็เลยว่าบ้านเรามันไกลเนาะ เกือบ20กิโลเข้ามาเมืองก็เลย หาที่นั่งชิวๆกันก่อนนะครับค่าเวลาไป จะได้เวลาค่อยไปเอารถนะประมาณนั้นนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศดีๆที่อเมซอนเกษตรวิสัยนะครับปตท.นะครับปั๊มปตท.บรรยากาศดีมากครับมีสวนให้นั่ง นะครับมีสวนให้นั่ง ชิลๆนะครับ เดี๋ยวนั่งสักพักหนึ่งก่อนนะครับค่อยว่ากันในเรื่องของ การ อุดหนุนเนาะ <laughs> นั่งสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับนี่ครับเป็นสวนร่มรื่นดีครับพี่น้อง ก็รอจักรยานซ่อมเสร็จก็ ประมาณ1ชั่วโมงครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เตรียมตัวแม่บ้านไปหาซื้อกับข้าวอยู่ก็เดี๋ยว เตรียมตัวเดินทางกลับกันนะครับผม นะครับบรรยากาศช่วงประมาณ 11:21 น.ของ เมืองเกษตรวิสัยเรานะครับโอเคได้เดินทางกลับกันฮะ ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับนี่รอซ่อมจักรยานจนแล้วเสร็จไหนจักรยานมาขี่โชว์หน่อย จักรยานขี่โชว์หน่อยเป็นไง ที่ ตรงปั่นมันลูกปืนแตกนะครับ ไหนปั่นมาทางนี้จ้ะเหรอ โอ้ ไปแล้ว โอเค
โอ้
โอ้ เบอร์ไปใช้ลงไป เอาละ เอาละก็ปิดคลิปกันเพียงแค่นี้ครับ เจอกัน EP ต่อไปจะพาไปไหนทำอะไรก็ว่ากันอีกที่บาย